เอาละครับขอสวัสดีผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกท่านด้วยนะครับหนังเรื่องนี้มันก็สร้างมาจากเรื่องจริงของเด็กติดเกมคนหนึ่งเมื่อทีมแข่งรถของนิสสันคิดโครงการสุดพิสดารขึ้นมาพวกเขาก็คัดเด็กติดเกมแข่งรถที่มีฝีมือจากทั่วโลกมาเป็นนักแข่งตัวจริงแน่นอนว่าโครงการนี้ใครที่ได้ยินครั้งแรกก็บอกว่าเพ้อเจ้อกันหมดเพราะว่าการขับรถในเกมกับขับรถของจริงมันคนละเรื่องเพราะว่าของจริงมันไม่ใช่แค่การขับเร็วอย่างเดียวทั้งสภาพร่างกายสภาพจิตใจก็ต้องพร้อมและถ้าเกิดว่าในระหว่างแข่งมีการเผลอแค่นิดเดียวมันก็อาจจะทำให้มีใครสักคนหนึ่งเสียชีวิตได้เลยและสุดท้ายเด็กติดเกมคนนี้จะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นได้ไหมว่าเขามีฝีมือมากพอที่จะเป็นนักแข่งระดับโลกในคลิปนี้ก็จะมาสรุปเนื้อเรื่อง จี ที ถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับ เมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อนมีคนพยายามสร้างเกมแข่งรถขึ้นมาและจุดประสงค์ในการสร้างเกมแกรนทูริสโมพวกเขาก็อยากให้เกมนี้มีความรู้สึกสมจริงที่สุดในการขับรถไอเกมตัวนี้มันก็พัฒนามาเรื่อยๆสำหรับใครที่ชอบเกมแข่งรถก็คงต้องเคยเล่นกันมั่งและเด็กหนุ่มคนนี้ที่เป็นเด็กติดเกมเขาเองก็ชอบเล่นเกมนี้เหมือนกันและนอกจากการขับรถเขาก็ยังรู้เรื่องระบบรถเกือบทั้งหมดต้องแต่งยังไงให้เหมาะกับสนามใส่อะไรให้เหมาะกับสนามเขาก็รู้หมดและส่วนผู้ชายคนนี้เขาก็มีชื่อว่าแดนนี่เขาก็ทำงานเป็นฝ่ายการตลาดให้กับทีมแข่งรถของนิสสันและโครงการที่เขาอยากทำตอนนี้ก็คือการคัดเลือกนักแข่งจากเกม เกมนี้มีผู้เล่นประมาณ แปดสิบ ล้านคน เขาก็อยากได้เกมเมอร์คนหนึ่งที่จะกลายมาเป็นนักแข่งจริงๆ และถ้าถามว่ามันเกี่ยวกับการตลาดยังไง ก็เพราะว่าเรื่องแบบนี้มันไม่เคยมีใครทำแล้วก็ไม่มีใครคิดจะทำด้วย แต่ถ้าเกิดว่ามีเกมเมอร์คนหนึ่งได้เป็นนักแข่งจริงๆ บริษัทของเราก็จะโดดเด่นมากขึ้น แน่นอนว่าความคิดแวบแรกของผู้บริหารก็ไม่มีใครเห็นด้วยหรอก เพราะว่าการเล่นเกมกับเรื่องจริงมันต่างกันเยอะ แต่สุดท้ายทางทีมบริหารก็อนุมัติโครงการนี้ แต่ว่าพวกเขาก็มีข้อแม้อยู่อย่างหนึ่งเพราะถ้าเกิดว่าเด็กติดเกมไปสร้างความวุ่นวายในสนามแข่ง ทางบริษัทเองก็ต้องรับผิดชอบหลายอย่างเลย เพราะงั้นข้อแม้อย่างหนึ่งที่ว่ามันต้องมีหัวหน้าวิศวกรที่ผ่านเกณฑ์คอยคุมทีมพวกนี้ด้วย ทั้งหมดก็เพื่อความปลอดภัยไม่ให้มีอะไรผิดพลาดทั้งนั้น เอาง่ายๆถ้าดังดังเลยแต่ว่าถ้าพังก็เละเหมือนกัน ทีนี้แดนนี่เขาก็พยายามโทรหาหัวหน้าวิศวกรแต่ละคนที่เขารู้จัก แน่นอนว่าไม่มีใครอยากรับงานแบบนี้หรอก ต้องมานั่งฝึกเด็กติดเกมเนี่ยนะให้มาแข่งรถ แดนนี่เขาก็เหลือรายชื่อคนสุดท้ายแล้ว ถ้าเกิดว่าคนนี้ปฏิเสธอีกก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาใครดี และผู้ชายคนนี้เขาก็มีชื่อว่าแจ็ค ตอนนี้เขาก็เป็นช่างเครื่องของทีมแลมโบอยู่ พอแจ็คนั่งฟังโปรเจกต์ที่แดนนี่บอกแป๊บหนึ่งนะเพื่อนมึงเพ้ออะไรเนี่ย นี่มึงเชื่อจริงเหรอว่าจะเอาเด็กติดเกมมาขับจรวดความเร็ว สองร้อย ไมล์ต่อชั่วโมงเนี่ยนะ เอาแต่ว่าเด็กพวกนี้มีประสบการณ์มากกว่านักแข่งบางคนซะอีก เอาแต่มันไม่เคยขับรถแข่งของจริงไงเพื่อน ถ้าเกิดว่าจรวดพวกนี้คว่ำทำไงกด reset ใหม่ไม่ได้นะเว้ย และที่แจ็คที่นายทำอยู่ที่นี่คิดว่ามันใช่เหรอ เขาคิดว่ายังมีคนที่เก่งกว่าเด็กบ้านรวยพวกนี้อีก แต่แค่คนพวกนั้นยังไม่ได้รับโอกาสไง แดนนี่เขาก็ไม่เอาเขาไม่เห็นความหวังเลย และระหว่างที่ทีมของแดนนี่กำลังกินข้าวอยู่ ไอตัวนักแข่งที่ชื่อว่านิกเนี่ยด้วยความที่เป็นลูกคนรวยไง ทั้งทีมก็อวยแม่งเหลือเกินเก่งแบบนู้นเก่งแบบนี้ แต่ก็มีแค่แจ็คคนเดียวเนี่ยที่บอกว่ามันพลาดตรงไหน และนี่เขาก็เป็นโรคด่าไม่ได้ด้วยพอด่าปุ๊บหงุดหงิดเลย นิกเขาก็บอกแจ็คว่า แหมทำเป็นรู้ดีนะเนี่ยก็แค่นักแข่งตกยุคแล้วกลายมาเป็นช่างเครื่องถ้าเกิดว่าเขามีปัญหาเรื่องการขับเดี๋ยวเขาก็ถามหัวหน้าวิศวกรของเขาเองอ่ะพอโดนหยามแบบนี้แจ็คเขาก็ไม่ทนเหมือนกันเว้ยเดี๋ยวเขาจะไปสอนการขับรถแข่งให้พวกเด็กติดเกมของแดนนี่เองแต่ข้อแม้ก็คือถ้าเกิดว่าเขาเห็นว่าเสี่ยงเมื่อไหร่เขาไม่เอาด้วยนะและที่ร้านเกมที่หนึ่งปกติยานเขาก็มาเล่นเกมที่นี่เป็นประจำแต่เพื่อนของเขาก็เพิ่งเห็นว่าไอดีของยานมีคนส่งข้อความมาให้ยานเขาก็ถูกเชิญให้มาแข่งขันเพื่อชิงที่นั่งนักแข่งตัวจริงทีนี้ยานเขาก็รีบมาดูที่ร้านเพราะว่าเขาคือคนที่เล่นเกมและทำเวลาที่ดีที่สุดในอังกฤษแล้วพอกดเข้าไปดูมันก็เป็นคลิปวิดีโอของแดนนี่แดนนี่เขาก็บอกว่าถ้าคุณเห็นคลิปวิดีโอนี้แสดงว่าคุณถูกรับเลือกและตอนนี้ทางเราได้จัดตั้ง Academy ขึ้นมาเพื่อค้นหานักแข่งตัวจริงและการแข่งที่ว่าเขาหมายถึงการขับรถแข่งจริงๆยานก็ยังมึนกับโครงการนี้อยู่เลยความฝันของเขาอยากเป็นนักแข่งก็จริงแต่ว่าคัดเลือกจากเด็กติดเกมเนี่ยนะแต่ว่าก่อนอื่นมันก็จะมีการคัดเลือกรอบสุดท้ายอีกทีหนึ่งและระหว่างนี้ยานเขาก็นั่งซ้อมขับรถไปก่อนและจากนั้นอยู่ๆน้องชายของเขาก็ชวนไปปาร์ตี้ข้างนอกดีกว่าตอนแรกยานก็ไม่อยากไปแต่พอรู้ว่ามีหญิงที่เขาชอบไปด้วยเขาก็เลยไปด้วยไอตอนปาร์ตี้มันก็ไม่มีอะไรหรอกแต่ว่าตอนขากลับน้องชายของเขากับเพื่อนมันก็เมาไปเรื่อยไอสองคนนี้เขาก็ไปขอเบียร์จากรถอีกคันหนึ่งขับไปขับมาเออชนกันเองอีกตำรวจก็เห็นพอดีก็เลยเรียกให้รถสองคันนี้จอดและถ้าเกิดว่ายานโดนจับวันนี้ขึ้นมาพรุ่งนี้เขาก็จะไม่ได้ไปคัดเลือกเพราะงั้นเขาก็เลยตัดสินใจหนีตำรวจดีกว่าและรถตำรวจคันนี้ก็ไล่ตามจับไม่ทันอีกแต่พอกลับมาที่บ้านพ่อของยานเขาก็ยืนรออยู่กระจกรถก็พังน้องก็เมาและส่วนรถที่เอามาก็ไม่ได้ขอพ่อก่อนด้วยเพราะงั้นอีกวันหนึ่งยานเขาก็เลยโดนทำโทษให้มาทำงานกับพ่อพ่อก็พยายามสอนนะเพราะว่ายานเรียนไม่จบมหาลัยด้วยซ้ำแล้ววันวันหนึ่งเขาก็ไม่ทำงานมัวแต่เล่นเกมอย่างเดียวพอพ่อไม่เข้าใจแบบนี้ยานเขาก็เลยตัดสินใจไปแข่งเกมดีกว่าแล้วพอยานมาถึงร้านเกมเกมมันก็เกือบเริ่มพอดีและรอบนี้ยานเขาก็ต้องแข่งทั้งหมดสิบเก้าคันแล้วแต่ละคันก็เป็นผู้เล่นระดับโลกทั้งนั้นถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ที่หนึ่งโอกาสของเขามันก็จะหายไปเลยและถ้ายานเริ่มมีสมาธิมากขึ้นเขาก็จะเชื่อจริงๆว่าเขากำลังขับรถอยู่และตอนแรกยานเขาก็เริ่มสตาร์ทที่อันดับที่สิบเก้าเลยและด้วยความที่เขามีความสามารถพิเศษคือการมองหาช่องทางในการแซงเผลอแค่แป๊บเดียวเขาก็มาอยู่อันดับสองจากนั้นเขาก็แซงหน้าอันดับหนึ่งแบบเฉียวเฉียดแล้วก็กลายเป็นที่หนึ่งซะเองแต่พอยานได้รับเลือกให้เข้า จี ที Academy พ่อเขาก็ไม่ชอบอีกโครงการนี้มันโครงการอะไรก็ไม่รู้แม่งการตลาดหรือเปล่ายังไม่รู้เลยขับรถแข่งของจริงกันในเกมมันอันตรายต่างกันเยอะเลยนะยานเขาก็เถียงพ่อบอกเองไม่ใช่หรือไงให้ตั้งใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วการเป็นนักแข่งเนี่ยก็เป็นความตั้งใจของเขาตั้งแต่ห้าขวบทางพ่อเองก็ไม่ห้ามและอยากไปไปเลยแล้วพอยานเขาได้มาที่ จี ที Academy มันก็มีนักแข่งอีกสิบคนจากทั่วโลกที่ถูกคัดเลือกเข้ามาและเขาก็ต้องแข่งอีกสิบคนที่เหลือเนี่ยให้กลายเป็นที่หนึ่งจากนั้นเขาก็จะได้เป็นนักแข่งตัวจริงและคนที่จะมาสอนเด็กพวกนี้ให้เป็นนักแข่งก็คือแจ็คเขาก็บอกตามตรงเลยว่าเห็นไอ้พวกใส่สูทที่ยืนอยู่ข้างหลังไหมไอ้พวกนี้มันเชื่อนะว่าพวกเองจะกลายเป็นนักแข่งตัวจริงแต่ก็มีแค่เขาเนี่ยที่ไม่เชื่อหรอกว่าจะทำได้เพราะว่ารถแข่งมันไม่ใช่แค่การขับรถด้วยความที่รถแข่งมีความเร็วที่มันสูงมากซึ่งนักแข่งแต่ละคนก็ต้องรับมือกับแรงจีบางทีมันก็มากกว่านักบินอวกาศตอนออกตัวซะอีกและถ้าเกิดว่าประสาทสัมผัสเกิดทื่อขึ้นมาการตัดสินใจเกิดพลาดขึ้นมา มันก็ไม่ใช่นักแข่งคนเดียวที่จะเสี่ยงชีวิตบางทีก็อาจจะทำให้ทุกคนเสี่ยงชีวิตไปด้วยด้วยซ้ำเพราะงั้นถ้าใครยังไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้ให้เดินกลับบ้านไปเลยปะเชื่อเขาเหอะว่าเดินกลับบ้านตอนนี้มันง่ายกว่าเยอะและถ้าเกิดว่ายังมีใครอยู่ที่นี่เขาจะทำให้ทุกคนแน่ใจว่าพวกมึงเนี่ยไม่มีความสามารถแดนนี่ก็กุมขมับเลยปกติเขาต้องให้กำลังใจกันไม่ใช่เหรอดูสิหน้าเด็กติดเกมสิบคนกูหน้าเหลอกันหมดเลยแน่นอนว่าทั้งสิบคนตอนนี้ก็ยังไม่มีใครเดินออกไปจากค่ายหรอกแล้วนี่ก็เป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้ลองขับรถแข่งของจริงซึ่งแต่ละคนก็บอกว่าการขับรถแข่งของจริงกับขับในเกมก็ยังมีความคล้ายคลึงกันอยู่อย่างเช่นการเข้าเกียร์คันเร่งระบบเบรกหรือแม้แต่กระทั่งลายในการวิ่งหาช่องทางแซงแล้วนอกจากการมีฝีมือในการขับรถนักแข่งแต่ละคนก็ต้องถูกฝึกให้รับมือสื่อให้ได้ด้วยและคนที่เป็นนักแข่งที่โดดเด่นที่สุดในค่ายก็คือแมตตี้ทั้งการตอบการให้สัมภาษณ์ฝีมือการขับรถและสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือสภาพร่างกายเพราะว่าต่อให้นักแข่งฝีมือดีขนาดไหนแต่ว่าสภาพร่างกายไม่พร้อมมันก็ไม่ไหวอยู่ดีเพราะงั้นค่ายนี้ก็เลยต้องฝึกทุกอย่างเลยทั้งประสาทสัมผัสร่างกายเทคนิคในการขับรถอย่างเช่นการฝึกประสาทสัมผัสนักแข่งแต่ละคนก็ต้องมีประสาทสัมผัสที่เร็วในการตอบสนองเป็นเรื่องปกติเพราะงั้นแจ็คเขาก็เลยเอาฮีเตอร์มาเป่าแล้วก็ลองดูดีว่าพวกนี้มันตัดสินใจไวแค่ไหนและในการขับรถแข่งจริงๆมันก็จะมีอุณหภูมิสูงระดับหนึ่งเพราะงั้นพวกเขานอกจากจะต้องตัดสินใจให้ไวนักแข่งแต่ละคนก็ต้องรับมือกับความร้อนความเหนื่อยให้ได้อีกทีนี้แจ็คเขาก็จะคอยคัดนักแข่งออกไปเรื่อยๆจนเหลือแค่ห้าคนและห้าคนสุดท้ายเนี่ยก็จะมาแข่งจริงในรอบ final คนแรกก็โดนคัดออกไปก่อนเพราะว่าทำรถ drift ไปรอบหนึ่งและส่วนคนที่สองที่โดนคัดออกก็เพราะว่าร่างกายเขาไม่ไหววิ่งทีนึงก็อ้วกทีนึงและส่วนคนที่สามเล่นเกมก็ขยันหาช่องฉีกเหลือเกินเพราะงั้นเธอก็เลยโดนคัดออกไปอีกคนหนึ่งและส่วนคนที่สี่ที่โดนคัดออกฝีมือของเขาก็พอได้นะแต่เขาไปให้สัมภาษณ์ว่าเขาไม่ชอบเพราะว่าขับรถมันเหนื่อยเนี่ยแหละเขาก็ไม่รู้มาก่อนว่าการขับรถมันต้องใช้ร่างกายขนาดนี้เพราะงั้นทางทีมก็เลยคัดออกแม่งเลยและส่วนยานพอได้ขับรถแข่งจริงๆตอนนี้เขาก็ยังเอาทักษะจากเกมมาใช้ได้ไม่หมดและระหว่างรอบนี้ที่เขากำลังซ้อมแข่งกับแมตตี้ทางแจ็คเขาก็พยายามสอนว่าต้องแซงอย่างนั้นต้องแซงแบบนี้แต่พอเขาจะแซงก็โดนแมตตี้ปิดช่องยานเขาก็พยายามเบรกแต่ว่ารถมันก็เบรกไม่อยู่ทีนี้รถมันก็เลยเข้าข้างทางโชคดีที่ทั้งสองคนไม่เป็นอะไรแจ็คเขาก็อารมณ์เสียบอกให้เบรกไม่เบรกเกือบพากูตายเลยเนี่ยยานเขาก็เครียดแล้วกูโดนคัดออกแน่เลยวะทีนี้แจ็คเขาก็เอาเคสของยานเนี่ยมาสอนทุกคนถ้าเกิดว่าไม่มั่นใจว่าจะแซงดีหรือไม่แซงดีมึงแตะเบรกดีกว่ายานเขาก็บอกว่าเขาเหยียบเบรกแล้วแต่ว่าเบรกมันไม่ทำงานไงเบรกมันร้อนจนด้านเบรกมันก็เลยเบรกไม่อยู่แจ็คเขาก็ถามว่ารู้ได้ไงว่าเบรกมันร้อนจนด้านก็เขาขับรถแบบนี้มาเป็นพันชั่วโมงนั่นมันในเกมไอ้หนุ่มนี่มันของจริงแจ็คเขาก็คิดว่ายานแม่งก็ขี้กลัวแล้วก็หาแต่ข้ออ้างเนี่ยยานเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้กลัวแต่ว่าเบรกมันด้านจริงๆเดี๋ยวนะไอ้หนุ่มกูอยู่วงการนี้มายี่สิบห้าปีเขาดูออกมาแล้วว่านักแข่งคนไหนขี้กลัวหรือไม่ขี้กลัวเนี่ยรถเร็วขนาดนั้นคนขับจะกลัวมันก็ไม่แปลกหรอกแต่พอแจ็คเขาลงมาข้างล่างทีมช่างก็เอารถไปเช็คมาพอดีช่างเขาก็บอกมาว่าเบรกมันร้อนจนด้านจริงด้วยว่ะแจ็คเขาก็เลยไปถามยานอีกรอบนึงว่ารู้เรื่องเบรกด้านได้ไงเพราะวันวันหนึ่งเขาแต่งรถใน จี ที เป็นชั่วโมงอะเรื่องเบรกด้านแค่นี้ทำไมเขาจะไม่รู้ถ้างั้นพรุ่งนี้ก็คือโอกาสสุดท้ายละยานเขาก็ถูกคัดเลือกให้อยู่ในทีมห้าคนสุดท้ายและพรุ่งนี้ทั้งห้าคนก็จะแข่งตัดสินกันอีกทีหนึ่ง แล้วพอถึงวันพรุ่งนี้จริงๆนี่ก็เป็นโอกาสครั้งสุดท้ายของทั้งห้าคนแล้วคนที่จะได้เป็นนักแข่งก็มีอยู่แค่คนเดียวแล้วพอเริ่มออกตัวยานเขาก็อยู่อันดับที่ห้าเลยแล้วในทางโค้งแรกเขาก็แซงอันดับที่สี่ไปได้และในโค้งที่สองเขาก็แซงอันดับสามได้อีกเพราะงั้นตอนเริ่มรอบที่สองยานเขาก็เลยอยู่เป็นอันดับที่สามแล้วก็วนอยู่อย่างเงี้ยเจ็ดรอบก็ยังเป็นอันดับสามเหมือนเดิมและก่อนรอบสุดท้ายยานเขาก็แซงขึ้นมาเป็นที่สองจนได้แล้วแมตตี้ที่เป็นที่หนึ่งอยู่เขาก็พยายามไม่ให้แซงแต่ว่าทางยานเขาก็แซงขึ้นมาได้แค่แป๊บหนึ่งเขาก็โดนแซงกลับและถ้าพลาดโค้งนี้ไปเขาก็จะไม่มีโอกาสได้แซงอีกแล้วพอเขาเริ่มสมาธิสูงขึ้นเขาก็จะมองเห็นทางพิเศษของตัวเองแล้วพอหลุดโค้งนี้มาได้ทั้งสองคันก็สูสีกันมาเลยแล้วตอนที่เข้าเส้นชัยทั้งสองคันก็เข้าพร้อมกันมากแดนนี่เขาก็ดีใจแมตตี้น่าจะชนะแน่ๆทีนี้แจ็คเขาก็ขอย้อนภาพดูแป๊บหนึ่งและส่วนทั้งแมตตี้กับยานก็เริ่มงงว่าใครชนะวะเพราะว่าทั้งคู่เองก็เข้าเส้นชัยพร้อมกันมากๆทางกรรมการเองก็บอกว่าขอเวลาแป๊บหนึ่งตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าใครชนะแต่ว่าจากภาพวิดีโอก็บอกว่ายานเป็นฝ่ายชนะอ่ะโอเครู้ตัวผู้ชนะแล้วประกาศเลยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะแจ็คคุยกันก่อนนิดนึงแจ็คลองช่วยคิดดูดีๆสักนิดนึงได้ไหมลองมองดูมุมการตลาดเยอะๆหน่อยไม่เข้าใจก็ไอ้นั่นเขาชนะก็ถูกแล้วไม่ใช่เหรอชนะแค่เสี้ยววิเองยานเขารับมือสื่อไม่ไหวหรอกเขาคิดว่าเลือกแมตตี้น่าจะดีกว่ามั้งและระหว่างที่ยานกับแมตตี้กำลังรอผลอยู่กรรมการเขาก็บอกว่าผลออกมาแล้วเออพ่อหนุ่มเองชนะยานเขาก็ดีใจมากที่ได้เป็นนักแข่งสักทีและในการแข่งครั้งแรกของยานเขาก็ต้องไปแข่งที่ยูโรเปียนซีรีส์แต่ว่าตอนนี้ทางบริษัทนิสสันก็ยังไม่ได้เซ็นสัญญากับเขาเพราะว่าทางยานตอนนี้เขายังไม่ได้มีใบอนุญาตแข่งเพราะงั้นในช่วงการแข่งยูโรเปียนทางยานก็ต้องขับรถยังไงก็ได้ให้อยู่อันดับหนึ่งในสี่และถ้าเกิดว่าเขาติดอันดับหนึ่งในสี่ในสนามใดสนามหนึ่งเขาก็จะได้ใบอนุญาตนักแข่งแล้วก็จะได้เซ็นสัญญากับบริษัทแต่ว่ารายการที่ยานจะไปลงเนี่ยก็มีแต่นักแข่งมืออาชีพทั้งนั้นแน่นอนว่าคนพวกนั้นก็หมายหัวคนจากโครงการนี้ไว้อยู่แล้วอย่าว่าแต่นักแข่งด้วยกันเลยทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งทีมช่างก็ดูถูกคนจากโครงการนี้หมดเพราะงั้นถ้าเจออะไรที่ไม่ชอบมาพากลก็รีบบอกเขาเลยและที่สนามเรดบูลลิงในออสเตรเลียสนามนี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่ยานได้เจอกับนักแข่งมืออาชีพก่อนจะเริ่มแข่งยานเขาก็ต้องมานั่งฟังเพลงให้ใจเย็นลงก่อนแจ็คก็บอกว่าไม่ต้องกดดันหรอกพ่อหนุ่มเพราะไม่มีใครคาดหวังกับทีมเราเลยและเพราะว่าพวกเราไม่มีอะไรต้องเสียเนี่ยแหละก็ทำให้เต็มที่ก็พอและในการวิ่งรอบแรกก็จะเป็นการวอร์มล้อรถซะก่อนนักแข่งแต่ละคนก็จะมีเทคนิคของตัวเองที่ทำให้ล้อรถของพวกเขาร้อนเร็วขึ้นอย่างเช่นคันที่ขับส่ายไปมาคันนี้เขาไม่ได้กวนตีนนะทางแจ็คเขาคอยแนะนำนักแข่งแต่ละคนว่ายานต้องเจอกับใครมั่งอย่างไอคนที่ขับแลมโบสีทองเนี่ยมีชื่อว่านิกทีมเก่าของเขาเองและส่วนอ u ดี้สีขาวลายสีรุ้งคนขับก็เป็นอีกคนหนึ่งเหมือนกันที่มีฝีมือแล้วพอจบรอบแรกไฟเขียวขึ้นทุกคนก็เร่งกันเต็มที่พอเปิดมาถึงยานเขาก็ได้ที่แปดเลยและส่วนรถคันนี้ก็แหกโค้งไปก่อนคันแรกแจ็คก็พยายามบอกให้ใจเย็นในสนามมันก็วุ่นวายแบบนี้แหละแล้วพอเริ่มตั้งสติได้ยานเขาก็เริ่มเร่งความเร็วขึ้นมาและความเร็วของรถในโค้งนี้ก็อยู่ที่ประมาณสามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงและส่วนรถคันสีแดงคันนี้ก็เครื่องระเบิดไปอีกคันหนึ่งแจ็คเขาก็บอกให้ใจเย็นอีกแล้วไม่ต้องห่วงเรื่องปกติและในรอบที่ยี่สิบยานเขาก็ต้องแวะเติมน้ำมันก่อนทางทีมของยานก็แวะคุยเล่นสักหน่อยเป็นไงไอ้หนุ่มเล่นเกมอยู่บ้านมันง่ายกว่านี้ใช่ไหมแล้วพอเติมน้ำมันเสร็จตอนนี้ยานเขาก็อยู่ที่อันดับสิบ สาม รอบนี้เขาก็ไม่ค่อยตื่นสนามเท่าไหร่ละเขาก็ไล่แซงมาเรื่อยๆจนตอนนี้มาอยู่อันดับที่ห้าและขอแค่เขาแซงคันนี้ไปได้เขาก็จะได้ใบอนุญาตทันทีและทีนี้ยานเขาก็ใช้จังหวะเข้าโค้งแซงเบียดเป็นที่สี่จนได้แจ็คเขาก็พยายามเตือนว่าระวังไอ้คนขับแลมโบสีทองด้วยนะแต่ว่ายังไม่ทันขาดคำยานเขาก็โดนชนตูดจนออกนอกสนามไปแต่ยังดีที่ขับต่อได้จนเข้าเส้นชัยอันดับที่ยี่สิบเจ็ดทีมช่างก็บอกว่าไม่ต้องเครียดหรอกไอ้หนุ่มตอนแรกพวกเขาคิดกันว่าน่าจะไปคว่ำอยู่ที่โค้งไหนสักที่หนึ่งนี่ขับเข้าเส้นชัยมาได้ก็ถือว่าเก่งแล้วเนี่ยแนนนี่เขาก็บอกว่าไม่ต้องห่วงหรอกเรายังเหลืออีกหกรายการขอแค่ได้อันดับ หนึ่งถึงสี่ สักรายการเราก็ยังไปต่อได้และรายการถัดไปก็ไปจัดกันที่เยอรมันและปัญหานี้ที่ยานลงแข่งก็วิทยุเสียมั่งอะไรมั่งก็ไม่รู้เขาก็เลยเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่ยี่สิบสามและส่วนสนามที่สามเขาก็ได้อันดับที่สิบเจ็ดและพอถึงสนามที่สี่เขาก็ได้อันดับที่แปดยานเขาก็ทั้งฝึกฝีมือทั้งฝึกร่างกายไปด้วยและในสนามบาร์เซโลนาที่สเปนยานเขาก็ทำพลาดจนรถพังเกือบทั้งคันเพราะงั้นรอบนี้เขาก็เข้าเส้นชัยไม่ได้ด้วยซ้ำและในวงการนักแข่งตอนนี้พวกนักแข่งพวกเขาก็พยายามเล่นประเด็นเด็กติดเกมมาขับรถจริงมันไม่ได้ช่วยให้วงการนี้ดูดีขึ้นเลยแถมยังอันตรายกว่าเดิมด้วยซ้ำแจ็คเขาก็บอกว่าไม่ต้องไปฟังไอเด็กเวรนี่หรอกฝีมือก็ไม่เท่าไหร่แค่บ้านรวยแม่งแค่นั้นแหละแล้วพอยานเจอกับนิกทีไรเขาก็เหมือนแพ้ทางทุกทีแล้วนี่ก็เป็นสนามสุดท้ายแล้วด้วยถ้าเกิดว่ายานพลาดขึ้นมาก็หมดโอกาสแล้วแต่พอวิ่งมาได้ไม่กี่รอบกระจกหายไปข้างหนึ่งแต่เขาก็วิ่งจากอันดับที่สิบสามจนมาอยู่อันดับที่หกพอขึ้นมาอันดับนี้ก็ยังเจอโจทย์เดิมอีกและสองคันนี้ก็ไม่ยอมให้ยานขึ้นมาก็ช่วยกันเบียดอีกยานเขาก็พยายามฟ้องไอ้สองคนนี้มันโกงนะเนี่ยแจ็คเขาก็บอกแค่ว่ามึงก็หนีมันให้ได้ดิยานเขาก็เลยตั้งสมาธิแล้วก่อนที่จะถึงโค้งเขาก็ตบเกียร์เข้าเกียร์สามความเร็วมันก็ลดลงทันทีและส่วนไอ้สองคนนั้นด้วยความที่มาเร็วไปหน่อยโค้งก็เลยบานออกไปหน่อยยานเขาเลยใช้จังหวะนี้เร่งเครื่องแซงโค้งไหนขึ้นมาแล้วตอนนี้เขาก็กลายมาอยู่ที่อันดับสี่ไอ้นิกลูกคนรวยมันก็ไม่ยอมไงกูจะแพ้ใครก็ได้แต่กูแพ้เด็กติดเกมไม่ได้เว้ยทีนี้เขาก็ซัดรถเข้ามาเต็มที่เลยถ้าเร่งเครื่องมาเร็วขนาดนี้เดี๋ยวรถก็คว่ำหรอกนิกมันก็ขับรถไม่คว่ำหรอกแต่แม่งขับชนเลยทั้งเครื่องทั้งล้อทั้งอะไรก็จายมั่วไปหมดพอเกิดอุบัติเหตุขึ้นยานเขาก็ต้องกลับเข้ามาที่พิทก่อนแล้วพอเคลียร์สนามเสร็จเรียบร้อยนักแข่งทุกคันก็เริ่มแข่งกันต่อตอนนี้ยานเขาก็ยังอยู่เป็นอันดับที่สี่ถ้าเกิดว่าเขาอยู่อันดับนี้ไปได้ตลอดจนจบเขาก็จะได้ใบ license และสุดท้ายยานเขาก็เข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่สี่จนได้แล้วพอแข่งจบเขาขอเคลียร์กับโจทย์เก่าแป๊บหนึ่งมึงขับรถแบบนี้เดี๋ยวจะพาคนอื่นตายไปด้วยหรอกทางแจ็คเขาก็รีบดึงตัวออกมาตอนนี้เราไปฉลองกันดีกว่าเว้ยแล้วพอชนะการแข่งรอบนี้ยานเขาก็ต้องเดินทางไปที่โตเกียวแล้ววันนี้ก็เป็นวันที่เขาจะได้เซ็นสัญญากับทีมของนิสสันและหลังจากที่ยานได้เซ็นสัญญาเป็นนักแข่งมืออาชีพรอบนี้เขาก็ได้มาแข่งที่สนามที่อันตรายที่สุดในโลกเป็นสนามนูเบอร์ลินที่เยอรมันแต่ว่ารอบนี้ยานเองเขาก็มีความมั่นใจมากขึ้นเหมือนกันและยานเขาก็ไล่แซงมาเรื่อยๆจนได้อันดับสองที่เหลือก็แค่ไอ้คันแดงคันเดียวถ้าเกิดว่าเขาแซงได้เขาก็จะเป็นที่หนึ่งระหว่างที่กำลังขับเพลินๆไอ้เนินตรงนี้มันก็ทำให้รถของเขาลอยขึ้นมา ถ้าดูจากสภาพการคว่ำของรถใครเห็นใครก็ว่าตาย และรถของยานก็เหาะข้ามไปที่ที่นั่งของคนดูเลย ทีนี้ทางทีมแพทย์ก็รีบไปพาตัวเขาออกมา แล้วพอยานฟื้นมาอีกทีหนึ่งเขาก็ไม่เข้าใจด้วยซ้ำว่ามันเกิดอะไรขึ้น เขารู้ว่าเขากำลังขับรถอยู่จากนั้นภาพมันก็ตัดไปเลยแจ็คเขาก็บอกว่าเป็นอุบัติเหตุมีคนดูเสียชีวิตคนหนึ่ง เขาก็บอกว่ามันไม่ใช่ความผิดของยานหรอกมันเป็นความผิดของทีมเขาเอง ถ้าเกิดว่าเรียกให้ยานเข้าพิทเร็วกว่านี้เรื่องแบบนี้มันก็คงไม่เกิดขึ้น และจุดที่ยานขับรถบินไปเนี่ยตรงนั้นมันถูกเรียกว่าฟุตพัทแปลว่าลานบิน และรถของยานก็ไม่ใช่คันแรกหรอกที่มาบินอยู่แถวนั้นน่ะ และถ้าเกิดว่ามีลมเข้ามาปะทะมันก็จะทำให้รถลอยขึ้นง่ายๆเลย เพราะงั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คืออุบัติเหตุ แต่ว่ายานเองเขาคิดว่าทั้งหมดมันเป็นความผิดของเขาแจ็คเขาก็รู้แล้วว่าถ้านักแข่งมือใหม่เจอเรื่องแบบเนี้ยมันก็ยากเลยที่จะกลับมาแข่งอีกรอบหนึ่งเพราะว่าแจ็คเองเขาก็มีประสบการณ์เดียวกันในยุคสมัยที่เขารุ่งเรืองที่สุดเขาก็ได้ไปแข่งที่สนามเลอมังตอนนั้นเขาก็กล่าวว่าจะแซงรถฟอร์ดคันหนึ่งตอนนั้นรถฟอร์ดมันก็มีอาการท้ายสะบัดอยู่เขาก็เลยคิดว่ายังไงเขาก็แซงรถคันนี้ได้แน่นอนแต่พอถึงช่วงแซงจริงๆรถของเขากับรถฟอร์ดคันนั้นก็ชนกันรถของเขาก็พังยับแต่ว่าเขาไม่เป็นอะไรเลยและส่วนนักแข่งที่ขับรถฟอร์ดคันนั้นก็ตายระหว่างส่งโรงพยาบาลตอนนั้นเขาก็โทษว่าเป็นความผิดของตัวเขาเองเพราะงั้นเขาเข้าใจถ้ายานอยากจะเลิกเป็นนักแข่งตอนนี้ก็ไม่มีใครว่าหรอกเพราะว่าคนส่วนใหญ่เองพอเจอเรื่องแบบนี้ก็เลิกแข่งเหมือนกันแต่เขาคิดว่ายานคงไม่ใช่คนส่วนใหญ่ใช่ไหมพูดมาขนาดนี้ไม่แข่งต่อก็คงไม่ได้และส่วนทางด้านแดนนี่ที่ไปเคลียร์ปัญหาให้ยานทางคณะกรรมการก็พิสูจน์มาแล้วว่าทั้งหมดไม่ใช่ความผิดของยานแต่ว่าตอนนี้มันมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งด้วยความที่ทีมเราเอาเกมเมอร์มาเป็นนักแข่งไงพวกนักแข่งมืออาชีพส่วนใหญ่ก็เลยไปปั่นทวิตเตอร์กันพวกเขาก็รณรงค์ไม่ให้เด็กติดเกมมาลงแข่งในรายการจริงอีกแล้วก็เรียกร้องให้ถอนใบอนุญาตขับรถของยานด้วยและส่วนทางนิสสันเองก็กำลังพิจารณาอยู่ว่าจะยุบทีมของเราดีไหมเพราะงั้นทางเดียวเลยที่จะได้แข่งต่อรอบหน้าทีมของเรายังไงก็ต้องไปยืนที่โพเดียมให้ได้แน่นอนว่านักแข่งที่เราจะใช้ก็ต้องมาจากเกมเดี๋ยวนะสนามต่อไปมันเลอมังไม่ใช่เหรอสนามนั้นต้องใช้นักแข่งตั้งสามคนนะก็แมตตี้กับอันโทนิโอทั้งสองคนนี้ก็แข่งได้ไงตั้งแต่ที่สองคนนี้ออกจาก Academy สองคนนี้พวกเขาก็ไปแข่งสนามเล็กๆกันมาตลอดและอีกอย่างหนึ่งยานเขาก็มีประสบการณ์แข่งสนามนี้มากกว่านักแข่งคนอื่นด้วยแจ็คเขาก็คิดว่าจะไหวไหมว่ามึงมาพิสูจน์ตัวเองที่สนามนี้เนี่ยนะเป็นสนามที่ใช้ร่างกายแล้วก็สมองมากที่สุดในโลกแล้วเพราะว่าแข่งทีนึงมึงแข่งกันยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะเพราะงั้นทีมนึงก็เลยต้องใช้นักแข่งสามคนผลัดกันขับไปเรื่อยๆยานก็คิดว่าเขาขับได้และก่อนเริ่มแข่งแมตตี้ที่เพิ่งมาถึงที่นี่เขาก็ยอมรับแล้วว่ายานเป็นคนมีฝีมือจริงๆตอนแรกเขาก็ยังหงุดหงิดนิดหน่อยนะที่แพ้ให้ยานใน Academy แต่ว่าตอนนี้เรามาอยู่ทีมเดียวกันละและสนามนี้การแข่งทั้งหมดจะใช้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงซึ่งทั้งสามคนก็จะผลัดกันขับไปเรื่อยๆและส่วนคนที่ขับเป็นคนแรกก็คือยานแจ็คเขาก็บอกว่ารอบแรกจะเป็นยังไงก็ช่างมันเพราะว่าสนามนี้ตัดสินกันที่ใครอยู่นานที่สุดขับกันให้ถึงเย็นอยู่กันให้ถึงเช้าก็พอ และในโค้งรอบแรกมันก็มีรถสองคันที่ออกข้างทางไปก่อน ซึ่งยานเขาก็ไล่แซงมาเรื่อยๆจนมาจี้รถสายรุ้งคันเนี้ยไอ้นี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่ชอบขี้หน้ายานเขาก็พยายามไม่ให้แซงแต่ด้วยความที่โฟกัสคันหลังมากไปหน่อยก็เลยชนกับคันข้างหน้าพอยานเจออุบัติเหตุไฟไหม้ขนาดนี้เขาก็เริ่มกระวนกระวายอีกแล้วโชคดีที่นักแข่งคนนี้รอดมาได้และส่วนยานเองก็นึกถึงตอนที่เขาเกิดอุบัติเหตุเลยแล้วก่อนที่จะเคลียร์สนามเสร็จรถ safety ก็จะมาขวางพวกนักแข่งเอาไว้ก่อนพอเคลียร์เสร็จเรียบร้อยรถ safety ก็จะออกไปจากสนามจากนั้นพวกนักแข่งก็เริ่มแข่งกันต่อแจ็คก็ถามยานว่านี่เป็นอะไรเนี่ยตอนนี้ความเร็วตกลงโดนแซงไม่หยุดแล้วเนี่ยพอคุยด้วยไอ้นี่เขาก็ไม่ตอบและสติหลุดไปแล้วแจ็คก็พยายามคิดว่าทำไงดีไอ้นี่แม่งก็ใจฝ่อไปแล้วด้วยทีนี้เขาก็เลยเปิดเพลงที่ยานชอบให้ฟังไอ้เพลงนี้มันก็จะเป็นเพลงที่ยานฟังก่อนแข่งยานเขาก็ด่าจะเปิดทำไมมันใช่เวลาไหมเนี่ยกูตกใจหมดโมโหแล้วน้องรักก็ใช่ไงเออกว่ามึงจะโมโหได้คนอื่นเขาแซงไปหมดละแล้วถ้าโมโหมากขนาดนี้เองก็เหยียบไปเลยดีรออะไรอ่ะเลยอยู่ยานเขาก็นึกขึ้นมาได้ว่าเขามาแข่งรถหลังจากนั้นยานเขาก็ไล่แซงยับเลยและตอนนี้ยานเขาก็อยู่ที่อันดับสิบสามและจังหวะนี้เขาก็เบียดเข้าโค้งในตบเกียร์ปาดหน้าอย่างโหดทุกคนในทีมยังงงว่ามันแซงโค้งนั้นได้ไงวะและหลังจากที่ขับไปได้สามชั่วโมงยานเขาก็ต้องมาเปลี่ยนกะกับแมตตี้และในชั่วโมงที่เก้าตอนนี้ทีมของยานก็ขึ้นมาเป็นอันดับที่เก้าและต่อให้เป็นช่วงกลางคืนฝนตกพวกเขาก็ยังแข่งกันเหมือนเดิมและในชั่วโมงที่สิบสองทีมของยานก็ขึ้นเป็นอันดับที่แปดและในชั่วโมงที่สิบหกพวกเขาก็ขึ้นนำมาเป็นอันดับที่สี่และในชั่วโมงที่สิบเก้ารายการก็ยังดำเนินต่ออย่าว่าแต่นักแข่งเหนื่อยกองเชียร์เองก็ยังเหนื่อยและในชั่วโมงนี้อันโตนิโอทีมของยานดันเป็นตะคริวเพราะงั้นยานเขาก็เลยต้องรีบมาเปลี่ยนตัวแทนและครั้งนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนตัวครั้งสุดท้ายไอตัวนักแข่งก็เปลี่ยนตัวกันเสร็จเรียบร้อยแต่ทีมช่างก็ยังทำไม่เสร็จสักทีเพราะทำอะไหล่หล่นอะไหล่สำรองก็ลืมเตรียมมาอีกหายไปไหนก็ไม่รู้และยิ่งเสียเวลาทีมอื่นก็รีบขับแซงไปก่อนตอนนี้ก็ลนไปหมดแจ็คเขาก็เลยต้องมายิงบล็อกเองเลยแล้วกว่ายานจะได้ออกตัวจากอันดับที่ห้าเขาก็ตกไปอยู่อันดับที่เก้าตอนนี้ถ้าเกิดว่าขับแบบทั่วไปเขาตามคนอื่นไม่ทันแน่และในสนามเลอมังตอนเล่นเกมเขาก็ขับอยู่ที่นี่มาเป็นพันชั่วโมงเขาก็เลยถามแจ็คว่าเขาขอขับแบบในเกมได้ไหมแจ็คก็ถามว่ามันจะดีเหรอในเกมมันก็ขับได้อยู่หรอกแต่ว่าของจริงรถมันจะไหวเหรอแดนนี่เขาก็รีบมาเบรกเลยไอ้หนุ่มเอาจริงนะขอแค่ทีมเราเข้าเส้นชัยได้นี่ก็สุดยอดแล้วเนี่ยยานเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้มาเป็นนักแข่งเพื่อเข้าเส้นชัยสักหน่อยแล้วพอแจ็คเขาอนุญาตยานเขาก็ขับเหมือนมีสูตรโกงไอ้นี่เขาก็วิ่งลายที่คนทั่วไปไม่ค่อยวิ่งทีนี้ยานเขาก็เร่งเข้าโค้งนอกแล้วก็ปาดเข้ามาเป็นอันดับเจ็ดแจ็คเขาก็ช็อกไปแล้วมันทำได้ไงเนี่ยจากนั้นยานเขาก็ขึ้นมาเป็นอันดับหกด้วยวิธีเดียวกันเลยทีนี้เขาก็ไล่แซงมาเรื่อยๆจนขึ้นมาเป็นอันดับที่สี่ไม่ใช่แค่แซงอย่างเดียวยานเขายังทำสถิติใหม่ด้วยและในรอบสุดท้ายของการแข่งเขาก็อยู่เป็นอันดับที่สี่และเขาก็ตามหลังอันดับที่สามอยู่แค่หกวินาทีตอนนี้ก็เหลือแค่สี่วิถ้าตามทันก็จะได้ยืนที่โพเดียมละยานเขาก็ตามจนมาจี้ตูดทันทางทีมแคปป้าก็เลยสั่งนิกว่าให้เล่นแผนลับเอาไว้อย่างน้อยก็รักษาโพเดียมเอาไว้ก่อนผ่านมา สองสาม โค้งนิกเขาก็ไม่ยอมให้แซงทีนี้ก็เหลือแค่โค้งสุดท้ายละยานเขาก็เลยพยายามแซงที่โค้งในแต่ว่ายานเขาก็ยังแซงมาไม่ขาดขนาดนั้นทุกคนกันลุ้นกันหมดตอนนี้ว่าทีมของยานกับทีมของนิกใครจะได้ยืนที่โพเดียมและสุดท้ายยานเขาก็เฉือนเอาชนะนิกไปแค่นิดเดียว แจ็คเองเขาก็ไม่อยากเชื่อเลยแม่งทำได้ไงวะแดเนียลเองก็ไม่นึกไม่ฝันเหมือนกันว่าจะมาได้ขนาดนี้และในที่สุดความฝันของยานจากเกมมันก็กลายเป็นเรื่องจริงและในความสำเร็จของยานครั้งนี้มันก็ได้เปลี่ยนโฉมหน้าวงการแข่งรถไปเลยเขาก็ได้พิสูจน์แล้วว่าเด็กติดเกมคนหนึ่งสามารถเป็นนักแข่งได้จริงๆและจนถึงทุกวันนี้ยานเขาก็ได้ลงแข่งมากกว่าสองร้อยรายการและยานตัวจริงเขาก็ได้เล่นเป็น stand-in ให้ตัวเองในหนังเรื่องนี้ด้วยและหนังเรื่องนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่ฟังกันมาถึงตรงนี้ด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ